สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ คุณตาชาวญี่ปุ่นเลี้ยงจระเข้ในบ้านเกือบ 40 ปี กินนอนแปรงฟันด้วยกัน บางคนอาจจะมีความสุขกับการเลี้ยงสุนัขที่สามารถเล่นกับเราได้ หรือบางคนก็อยากเป็นทาสแมวที่แสนจะขี้อ้อน ถึงแม้ว่าจะเป็นบางเวลาก็ตามนะครับ แต่สำหรับบางครอบครัวอาจไม่คิดแบบนั้น อย่างเช่นครอบครัวชาวญี่ปุ่นจากเมืองคุเระจังหวัดฮิโรชิมานี้ ที่อาศัยอยู่กับจระเข้มานานเกือบ 4 ทศวรรษ เรื่องราวนี้นะครับ ต้องย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน โนโบมิสึ มุราบายาชิ ได้ตัดสินใจซื้อจระเข้ที่พวกเขาเรียกว่าเคแมนซัง มาจากร้านขายสัตว์เลี้ยงแห่งหนึ่ง หลังจากที่ลูกชายของเขานั้นนะครับ เรียกร้องอยากได้ เขาไม่เคยคิดว่าเจ้าจระเข้ตัวนี้จะกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวมาอย่างยาวนานจนถึงตอนนี้ ปัจจุบันจระเข้ตัวนี้นะครับ มีความยาวมากกว่า 2 เมตร และมีน้ำหนักตัวประมาณ 45 กิโลกรัม ถึงแม้ว่าในฐานะสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่ง ขนาดของมันอาจจะดูใหญ่ไปสักนิด แต่มันก็เป็นยักษ์ใหญ่ที่สุภาพ อ่อนโยน และน่าทะนุถนอมเป็นอย่างยิ่งนะครับ โนบุมิสึกล่าวอีกนะครับว่า เขาไม่เคยโดนเจ้าเคแมนซังทำร้ายเลยแม้แต่ครั้งเดียว มันอาศัยอยู่กับครอบครัวมาอย่างยาวนาน ทั้งกินข้าว อาบน้ำ รวมถึงการพาออกไปเดินเล่น ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้พบเห็นจำนวนมาก แต่ด้วยความที่มันเชื่องมาก จึงมีเด็กๆที่คุ้นเคยมาเล่นด้วย รวมถึงบางครั้งก็มาขี่หลังมันได้ด้วย ผมไม่เคยคิดว่ามันจะโตขนาดนี้ มันเป็นเวลากว่า 34 ปีแล้ว ตั้งแต่ผมได้มันมา ผมพยายามสร้างความสัมพันธ์กับมัน ผ่านการกระทำต่างๆ เช่นการแปรงฟันให้ โนโบมิสึกล่าวกับสื่อคาเทอร์นิวในปี 2006 ในขณะที่ภรรยาของผมเริ่มเบื่อผมมากขึ้นทุกวัน ผมก็จะใช้เวลาอยู่กับเจ้าเคแมนซังแทน และสำหรับการใช้ชีวิตภายในบ้านของเจ้าเคแมนซังนั้นนะครับ มันสามารถเดินไปมาภายในบ้านได้อย่างอิสระ และมักจะนอนแช่ตัวในอ่างส่วนตัว กินนอนเหมือนกับสมาชิกคนอื่นภายในบ้าน และมันชอบที่จะออกไปเดินเล่นนอกบ้าน โดยเฉพาะการได้ไปเล่นน้ำในบ่อน้ำพุ และแน่นอนนะครับว่าโนบุมิสึต้องมีการขออนุญาตเจ้าหน้าที่ในการพาจระเข้ออกมาเดินเล่นในที่สาธารณะ และเขาต้องเซ็นเอกสารแสดงความรับผิดชอบ หากมีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้น โนบุมิสึกล่าวว่าเจ้าเคแมนซังเคยกัดลูกชายของเขาครั้งเดียวตอนที่มันยังเป็นเด็ก แต่หลังจากนั้นก็ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ผู้คนส่วนใหญ่อาจยอมแพ้เวลาที่สัตว์เลี้ยงกัดลูกของตัวเอง แต่โนบุมิสึตัดสินใจที่จะให้โอกาสเจ้าเคแมนซัง ซึ่งทุกวันนี้นะครับ มันก็ไม่เคยทำให้เขาผิดหวัง และเขาเชื่อใจมันถึงขนาดปล่อยให้เด็กๆ อยู่ใกล้เจ้าเคแมนซังได้ สำหรับข้อดีที่เห็นได้ชัดที่สุดของการมีสัตว์เลี้ยงเป็นจระเข้ก็คือ มันช่วยทำให้โนบุมิสึเป็นที่รู้จักมากขึ้น เขากลายเป็นคนดังในชุมชน ได้ออกรายการทีวีท้องถิ่น และส่งผลต่อหน้าที่การงานของเขาที่เป็นนายหน้าอย่างมาก และเมื่อปี 2019 ที่ผ่านมานี้นะครับ สกอตสวาน นักข่าวจากอินเดียนาโปลิส ได้ไปเยี่ยมโนบุมิสึถึงที่บ้าน และก็ต้องประหลาดใจในความเชื่องของเจ้าจระเข้ตัวนี้ เวลาที่อยู่ท่ามกลางตัวเขาและทีมงาน ในระหว่างที่เรามาที่นี่ จระเข้นอนรออย่างอดทน ในขณะที่เราทำการสัมภาษณ์และถ่ายวิดีโอมันได้จากทุกซอกทุกมุมเท่าที่เป็นไปได้ สกอตกล่าว ไม่มีอะไรรัดปากมันไว้ ผมคิดว่ามันอาจงับผมหรือช่างภาพเมื่อไหร่ก็ได้ แต่มันไม่ทำ ส่วนในประเทศไทยของเรานั้นนะครับ ก็เคยมีข่าวฮือฮาเมื่อหลายปีก่อน เมื่อคุณคณาทิพย์นาทิพย์จากจังหวัดนครสวรรค์ ก็เลี้ยงจระเข้ที่ชื่อว่า เจ้าทองเอาไว้ภายในบ้านมานานกว่า 20 ปีแล้วเช่นกัน เรียกได้ว่าใครเห็นก็ไปต้องขนลุกแน่นอนครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Oddity Central และเพชรมายา หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ